นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ได้มอบหมายให้นายพูนสุข เพียรพิทักษ์ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ประกอบการในงานสุขาภิบาลอาหาร ณ ห้องรัตนแกรนด์บอลรูมชั้น 12 โรงแรมรัตนชล จังหวัดชลบุรี กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้ประกอบการในงานสุขาภิบาลอาหาร โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ประกอบการมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำความรู้นี้ไปปรับใช้ในการปฏิบัติงาน รวมทั้งพัฒนาสถานประกอบการด้านอาหารให้ได้มาตรฐาน เพื่อคุ้มครองผู้บริโภค ให้ได้รับประทานอาหารที่สะอาดและปลอดภัยต่อไป โดยการอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมอบรม ประกอบด้วย กลุ่มผู้ประกอบกิจการร้านจำหน่ายอาหารในเขตเทศบาลเมืองชลบุรีจำนวนทั้งสิ้น 100 คน โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี มาให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้